บ้างได้คุยกับ
ผมไม่ได้คุยเลยอ่ะแล้วไม่ค่อยคุยเองด้วยบางทีเราไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
ผู้จัดการเคลียร์ให้หมด
ใช่แต่ว่าเห็นได้ยินมาว่าน่าจะเปลี่ยนบทพอร์ชให้บู๊น้อยลงอะไรอย่างนี้เพราะว่า มันมันเราก็ไม่อยากให้มันแบบ เจ็บหนักกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แสดงว่าทางละครก็ save เราเหมือนกันที่แบบ
ก็ save เราเหมือนกันใช่ครับ
ถ้าบทบู๊อะไรมันน้อยลงทำให้ละครความเข้มข้นของละครมันลดลงไหมอะพอ
จริงๆแล้วในละครเรื่องนี้มันบู๊ทุกคน
อืม
ใช่บู๊ทุกคนอยู่แล้วไม่ใช่แค่พอร์ชคนเดียวยังมีพี่เคลลี่พี่ตั๊กอีกอะไรอย่างเงี้ยยังบู๊อีกเยอะไม่ต้องห่วงฮะ
แล้วเรื่องขับรถช่วงนี้ต้องงดไปเลย
งดนะครับงดงดขับรถยนต์ยังไม่ค่อยได้เลยบางทีขับแล้วเจ็บนะใช่
ควร
จะมีซื้อคันใหม่เมื่อไหร่พอ
โอ้พักก่อนฮะ <laughs> พักก่อนนะยังไม่รู้กลับมาขี่หรือเปล่าแต่เดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งรอให้ให้หายขาดก่อนฮะ
เห็นว่าขายไปแล้วก็
คันที่ล้มขายไปแล้วครับ
ทำไมตัดสินใจขาย
ฮะ
เคล็ดหรือยังไง
ไม่อยากจำ
เออ ก็ก็เลยตัดสินใจขายเลย
<laughs> ก็ล้มแล้วขายเลยครับ